ไม่มีคำว่ายาก ในพจนานุกรมมนุษย์ค่ะ ใครในที่นี้บ้างคะที่ใช้คำว่ายากติดปากมากๆเลยค่ะ เพราะในบางสิ่งบางอย่างที่เราบอกว่ามันยากเป็นเพราะเราไม่เคยรู้มัน หรือเราทำมันไปแล้วเราล้มเลิกกลางคันและเราก็เลยไปบอกคนอื่นว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกเรื่องนี้ทำมันยากจริงฉันผ่านมาแล้วฉันทำไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นสิ่งที่ยากจริงๆนะนายก็คงทำไม่สำเร็จหรอก ใครบางคนกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะ ครูมุกดาเองก็เคยมีค่ะ เคยมีสิ่งที่ยากแล้วก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะเป็นเพราะเราบอกว่ามันยากค่ะมันก็เลยยากตามปากเราไปด้วยค่ะและเราเองก็ไม่เต็มที่กับมันค่ะมันก็เลยทำให้ยิ่งยากไปใหญ่ค่ะ เพราะเวลาที่ มันยากค่ะมันยากเพราะความคิดเราค่ะ พอเราคิดว่ามันยากค่ะเราจะไม่มีหนทางในการที่จะทำให้เรื่องนั้นมันประสบความสำเร็จได้เลยค่ะเราก็จะไม่มองไม่ออกสมองตันค่ะตื้อไปหมดไม่สามารถทำสิ่งที่เราบอกว่ายากให้ประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะ แต่จริงๆแล้วอยากบอกแบบนี้ค่ะให้ทุกคนเปลี่ยน mindset ใหม่นะคะ ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่ายากบนโลกใบนี้เลยค่ะไม่มีสิ่งไหนยากสำหรับเราเลยค่ะเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นที่เข้ามาในชีวิตเราค่ะมันเป็นเรื่องที่เรารู้ หรือไม่รู้เพียงเท่านั้นเองค่ะ ไม่รู้ก็แค่เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะ แล้วก็เวลาเจออุปสรรคอะค่ะอย่าบอกว่ามันเป็นอุปสรรคให้มองเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้ค่ะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนเรามองมันเป็นอุปสรรค และเราจะได้เติบโตเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกสนาน เห็นไหมคะความยากไม่เคยมีในพจนานุกรมมนุษย์หรอกค่ะมันมีแต่ความที่ว่าเรารู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองแต่เรากลับไปตีความสิ่งที่เราไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องยากและเราพูดออกมาง่ายเพราะสิ่งนั้นหรือคำคำนั้นมันอยู่ติดปากกับเราค่ะคำว่ายากเนี่ยมันอยู่ติดกับตัวเรามาตลอดชีวิตอะค่ะและมันเป็นสิ่งที่เราใช้ปฏิเสธงานบางอย่างที่เราไม่อยากทำและเราก็เลยบอกว่ามันยากเราทำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัดคำว่ายากออกจากชีวิตคุณซะค่ะเปลี่ยน mindset ใหม่เป็นแค่รู้กับไม่รู้เพียงแค่นี้ค่ะชีวิตเราค่ะก็จะดีขึ้นและเราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายหรือบรรลุผลสำเร็จได้ดั่งใจเราค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker